ต่อไปนี้เตรียมตัว ตั้งใจปฏิบัติ ที่เราเคยทำมา การภาวนาเราก็ต้องรู้จัก จริตนิสัยจิตใจของเรา ว่าจิตใจของเรานั่น มีจริตหนักไปในทางไหน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เราทั้งหลายจะต้องทราบตัวเอง ดูตัวเองให้ตรง ถ้าหากเราดูไม่ตรงมีอคติแล้วอาจจะมองตัวเองผิดหรือมองจิตใจของเราผิด เกิดความสำคัญผิดขึ้นมา ไม่สามารถที่จะแก้ไข ปลดเปลื้องตัวเอง ออกจากสิ่งแวดล้อม ฝ่ายต่ำ ขึ้นสู่ระดับสูง ให้ปรากฏขึ้นได้ วกวนเวียนอยู่ เพราะเราหาช่องทางออกไม่ได้ หาช่องทางไม่เห็น นึกว่าไม่มีอะไร เพราะเราไม่เห็น ความไม่เห็นไม่ใช่ว่า เป็นสิ่งที่เราควรนอนใจ เราที่ไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มี สิ่งที่เหลือจากเรารู้เราเห็น ยังมีอยู่อีกมาก เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนไม่ให้ประมาท ท่านกล่าวว่าควรพิจารณาทุกวันทุกวัน หรือพิจารณาเนืองๆ ว่าธรรมวิเศษยังมีอยู่อีก นอกเหนือกว่านี้ยังมีอยู่อีก ไม่ใช่เพียงเท่านี้ เพราะเหตุนั้น การภาวนาจำเป็นอย่างยิ่ง เราควรพยายาม ที่จะสังเกตจิตของเรา เพราะธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าส่วนไหนของธรรม จะเป็นส่วนละเอียดหรือจะเป็นส่วนหยาบ จะเป็นส่วนกุศล หรือจะเป็นส่วนอกุศล ต้อง บังเกิดขึ้นที่จิต แล้วก็สำเร็จที่จิตจะสำเร็จเป็นกุศลก็ต้องสำเร็จที่จิต จิตเป็นผู้ตัดสิน จะสำเร็จเป็นอกุศล เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวร ก็สำเร็จขึ้นที่จิต เมื่อพระองค์ชี้ลงที่จิตชนิดแล้วมันก็สะดวกสบายสำหรับเราผู้ปฏิบัติ เราจับหลักอันนี้ได้แล้วเราก็ไม่ไปไหน เราอยากจะละทำส่วนที่ไม่ดี ส่วนที่เป็นบาปเป็นอกุศล เราก็ต้องดูที่จิต เพราะสิ่งเหล่านั้นต้องอาศัยจิตทั้งนั้น มันจะเกิดตามลำพัง ไม่ได้ ไม่เห็นสิ่งที่ไม่มีจิตแล้วทำความชั่ว ทำความเดือดร้อน นอกจากจิตนี้เป็นผู้บังคับเป็นผู้บัญชาให้สิ่งเหล่านั้นทำ เพราะฉะนั้นธรรมเหล่านั้นจึงสำเร็จมาจากจิต ด้วยกันทั้งนั้น เราควรสังเกตดูจิตใจของเรา ให้แน่ชัดเพราะจิตใจเป็นสิ่งที่ละเอียด เราจะเอาวัตถุอันอื่นมาดูได้แสนยาก นอกจากเอา สติสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วยกัน ที่สามารถระลึกรู้ได้ เราเอาสัมปชัญญะความรู้ตัว สร้างกำลังความรู้ขึ้นให้เพียงพอ สามารถที่จะ เข้าถึงจิตไปรู้จักจิตของเราได้ เราต้องตั้ง มั่น อย่าให้เผลอ ให้มีความเพียรมีความพยายาม มีความรู้ตัวมีความระลึก พยายามสังเกต จิตของเรา อยู่ในลักษณะใด มีอารมณ์เช่นใด อารมณ์เหล่านั้นเป็นอารมณ์ที่เราพอใจ หรืออารมณ์ที่เราไม่พอใจ ถ้าอารมณ์ที่เราชอบเราพอใจ ก็จะเป็นเหตุให้เกิด อภิชฌา คือความยินดี ความปรารถนา ความต้องการขึ้นมา มันปรุงจิตไม่ให้สงบ ให้เพ่งวัตถุ ให้น้อมไปข้างนอก ไม่ให้เกิดความรู้ตัว ไปสนใจเรื่องวัตถุสนใจสิ่งของสนใจภายนอก ที่ตนพอใจรักใคร่อยากได้ ปรารถนาพัวพันอยู่เลยขาดความรู้ตัวขาดความระลึกตัว เลยไม่เป็นงานที่ภาวนา ขาดจากสมาธิ หรือจิตน้อมไปที่อารมณ์ที่ไม่ชอบ มีความทุกข์มีความกระวนกระวายมีความไม่สบาย มีความ วุ่นวายในจิตในใจเกิดความฟุ้งซ่านความรำคาญ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นเครื่องทำจิตไม่ให้เป็นสมาธิ เราก็พึงทราบว่าจิต ของเรา ถูกอารมณ์เหล่านี้ มาชักจูงหรือครอบงำ เราพึงสร้างสติ ความระลึกสร้างความรู้ตัว พยายามปล่อยวาง สร้างความสบายขึ้นมา เราเอาสังขารแก้สังขาร เมื่อมันปรุงไปในทาง ให้เกิดความไม่สงบได้ เราก็เอาสังขาร ปรุงรู้ความไม่สงบเพื่อจะได้ปล่อยวางความไม่สงบเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย เห็นความไม่ดี ของลักษณะอาการจิตที่มีอารมณ์อย่างนั้นอยู่ เราเปลี่ยนฉากใหม่ หรือเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ กลับมาระลึกพุทโธยังจะมีประโยชน์กว่า ถึงไม่ได้อะไรก็ได้พุทโธอยู่ในใจ เพราะพุทโธไม่ได้ทำให้จิตรำคาญไม่ได้จิตให้ฟุ้งซ่าน ไม่ได้ทำจิตให้หลง เป็นอารมณ์ที่ควร เจริญเป็นอารมณ์ที่ควรภาวนาเป็นบุญเป็นกุศล เป็นควรจิตระลึกมาไว้ในสติสติเรียกว่าพุทธานุสติ ควรหยิบยกมาภาวนาได้ แทนสิ่งเหล่านั้น ตามแบบที่ท่านอาจารย์กงมาท่านเคยอธิบายว่าการภาวนานั้น แรก เราพยายามคอยพิจารณารวมเข้ามาอย่าให้รู้ว่าเราภาวนา เพราะกิเลสมันต่อสู้ท่านว่า ทำเหมือนกับทำพิจารณาไปเรื่อยๆจากกายมาซะก่อน พิจารณาไปเรื่อยๆทำใจให้ดี ค่อยรวมเข้ามารวมเข้ามาให้แคบเข้ามาจนมาถึงใจ มันเบามาเรื่อยท่านว่าอย่าให้มันหนักทีเดียว เดี๋ยวเราไปข่มไปกี่มันหนักทีเดียวมัน มันจะไม่เอา นี่แบบท่านอาจารย์กงมา เราลองเอามาใช้ดูวิธีของท่าน ที่ท่านได้ฝึก ตัวองค์ท่านมาแล้ว ท่านมาสอนพวกเรา บางทีบางคนมีนิสัยเหมือนกับอย่างนั้นไม่ชอบข่มขี่ ไม่ชอบบังคับ อาจจะบังคับเท่าไหร่ยิ่งฟุ้งออกไป เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันรู้ตัว เราคอยนั่งตรวจดูเสียก่อนไม่ต้องรีบร้อน ตรวจดู ให้มีความรู้สิ่งที่เราดูไหนให้รู้ถึงนั้น ให้ชัดในถึงนั้นขยับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ให้ทำจริง อย่าสักแต่ว่าทำลอยๆต้องทำเพราะอะไรถ้าทำลอยๆเดี๋ยวขี้เกียจเดี๋ยวหลับ ระวัง เพราะฉะนั้นต้องมีความตั้งมั่นในสิ่งที่เรา ถึงไหนตั้งมั่นถึงนั้น กำหนดไปให้มั่นด้วย พอทำไปวางไปแล้วลึกไปลึกไปบางทีจิตก็ค่อยสงบ หรือพอจิตรวมไปจุดยังไม่สงบ ละเอียดอ่อนเป็น ถึงขนาดแล้วก็บริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งพอถึงจิตแล้วเราภาวนาพุทโธ เพราะพุทโธนี่ละเอียด ถ้าเราดูลมด้วย ดูพุทโธด้วยบางบางจริตไม่ชอบเพราะมันมันสองอย่าง ทั้งลมทั้งพุทโธด้วยกัน บางคนก็ไม่ได้ มีบางคนเคยเล่าให้ฟัง ภาวนาดูลมด้วยดูพุทโธด้วยบริกรรมไปจิตไม่ละเอียดสักทีก็เลยทิ้งลมเอาแต่พุทโธอย่างเดียวจิตก็เลยละเอียด คนอย่างนั้นก็มี เพราะฉะนั้น เราก็สังเกตให้รู้จักนิสัยของเราด้วยเราควรฝึกแบบไหน เหมาะสมพอดีที่ทำให้จิตใจของเราสงบได้ ด้วยอุบายอย่างไรคอยเข้าใจว่าอุปนิสัยเราเคยปฏิบัติมาอย่างนี้ หรืออดีตชาติของเรา เราเคยพิจารณาอันนี้เคยกำหนดอันนี้ เมื่อถูกกับนิสัย ปุญญาปรมีที่เราเคยได้สั่งสมอบรมมา เราก็จะได้ ความสงบความสุขได้สมาธิ มีสติมีปัญญาตั้งมั่นขึ้นมา ด้วยอุบายอย่างนี้ ในสมัยครั้งพุทธกาลก็มีเหมือนกันเนี่ยบางองค์ที่เรียนกรรมฐานไม่ถูกกับนิสัยของตนทำเท่าใดเท่าใดก็ไม่ได้สำเร็จ ทำอย่างใดเท่าใดเท่าใดก็ไม่สงบ ได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงรู้อุปนิสัยแต่อดีตชาติพระองค์ก็ให้กรรมฐานถูกกับนิสัย ภาวนาไม่นานเท่าใดก็จิตรวมสงบได้ปัญญารู้ธรรมเห็นธรรม อย่างนั้นก็มี หลวงปู่มั่น ท่านก็เคยอธิบายเมื่อ เข้าไปหาท่านแต่แรกๆท่านว่า รูปกรรมฐานคืออัตภาพร่างกายถ้าเราจะเจริญ อาการสามสิบสองเราก็ตรวจไปทั้งหมดเสียก่อน เกศาผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัก เราตรวจแต่ละอย่างละอย่าง เมื่อเราตรวจดูแล้วกรรมฐานบทไหน ที่เรานึกว่าเป็นที่สบาย ที่จะรู้ได้ที่จะรวมได้สงบได้ที่จะเห็นได้ชัดได้ง่ายๆท่านก็ให้เจริญแต่นั้นอย่างเดียว บางทีอดีตชาติท่านว่า อาจารย์เคยสอนให้เราบริกรรม ในกรรมฐานส่วนนี้มามากกว่ากรรมฐานส่วนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าถูกกับจริตนิสัยที่เคยฝึกมาก็จะได้ปัญญารู้เห็นได้ง่าย เพราะเคยทำมาแล้ว เคยเจริญมาแล้วมาทำต่อเนื่องเพิ่มเติมขึ้นอีก ก็จะได้สำเร็จขึ้นง่ายๆเพราะฉะนั้นเราแต่ละบุคคลต้องสังเกต ดูจิตจริตของเรา ว่าเราควร ยิบยกกรรมฐานบทไหนที่ พอที่เราจะ รู้ได้เห็นได้สงบได้ หรือครั้งใดที่เราสงบ ด้วยการบริกรรมอะไรยกพิจารณาอย่างไร เราก็ไม่ควรจะ ปล่อยทิ้ง หาใหม่อยู่เรื่อยไป เราควรจะทดสอบที่เราเคยสงบเคยสบายนั่นแหละ เพราะถือว่ากรรมฐานบทนั้น เป็นที่สบายในจริตนิสัยของเรา สามารถจะปล่อยวางกิเลสที่เคยก่อกวนได้ สามารถสร้างสติ สร้างสมาธิสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ เราต้องจำไว้ให้ดี อย่าจำแต่เพียงกรรมฐานเราเท่านั้น แม้แต่ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง ท่านว่าสังเกตถึงวันนั้น เราบริโภคอาหาร มากน้อยแค่ไหนเพียงไร บริโภคอาหารส่วนไหนมาก ตลอดถึงในอิริยาบถเราเดินมากหรือเรานั่งมาก เราพูดมากหรือเรามีสติสำรวมมาก สังเกตดูถอยหลังในวันนั้น เราก็สามารถที่จะรู้ได้ เมื่อเราระลึกตรวจตรองดี ดีกว่าเรา ปล่อยให้เลินเล่อถึงแม้ว่ายังไม่สงบมันก็เป็นบทรู้บทเรียนของเรา เป็นแนวทางของเราให้เกิดความรู้ตัวของเรา รู้วิธีการปฏิบัติของเราให้กว้างขวาง เข้าใจอันถูกต้องในจริตนิสัยของเราเอง ดีกว่าจะเรานั่งคมอยู่แต่เฉพาะอย่างเดียว เพราะ บริขารของสมาธิมันมีหลายอย่าง สิ่งที่จะ ให้เกิดอุปสรรคในการภาวนาทำความสงบหรือทำปัญญาให้เกิด ถ้าไม่มีบริขารเหล่านั้น เครื่องมือเป็นเครื่องไปช่วยเหลือกับสิ่งที่ตรงกันข้ามเขามีหลายอย่าง เราก็ไม่สามารถที่จะ แก้ไขปลดเปลื้องได้ เพราะฉะนั้นเราดู ปฏิปทา ที่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนสาวกอบรมสาวก ไม่ใช่แต่